หนูหนูตื่นยังทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
มีทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะงอนหนอ
ไม่อ่ะ
หืม
โทรมามีอะไร
ก็ กินข้าวยังอ่ะอย่าลืมไปหาอะไรกินนะ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวแหละ
อืม
วันนี้ไปทำงานกี่โมงสู้ๆนะ
อืม ได้ เบื่อไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้พาไปเลี้ยงข้าวเลยนะชาบูที่หนูชอบอ่ะ
ไม่ได้อยากกินชาบูอะวันเนี้ย
แล้วอยากกินอะไรหนูอยากกินอะไรครับ หืมหนูอยากกินอะไรครับ
ไม่มีอะไรอยากกินอ่ะเดี๋ยวหากินเอง
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยงเลย เดี๋ยวเราเลี้ยงหนูเลยนะ ไม่ดีใจหรอ เราพาไปกินของที่หนูอยากกินเลย ไปกัน
ไม่เอาอ่ะแถวนี้ก็มีเยอะแยะ เราหากินเองได้
นะไปด้วยกันเถอะเราไม่อยากไปกินคนเดียวอ่ะ นะนะนะ
ไม่อ่ะ
หึ ถ้าไม่ไปเดี๋ยวจะร้องไห้ตรงนี้เลยนะ
ฮะ ก็ลองไปดิ
เฮ้ยใจร้ายอ่ะหนู